สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าโอ๊ตกับมิสเตอร์นะคะ จะไปกินร้านอาหารบราซิลเปิดใหม่แถวบ้านนะคะ พลาซ่าที่นี่เขาปรับปรุงใหม่ดูดีเชียว แต่เราไม่รู้เวลาร้านเปิดเราก็เลยไปเกอร์นะคะ ร้านเขาไม่เปิดกลางวันนะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยน ที่เราไปที่ร้าน Miller's Ale House แทนนะคะ ร้านนี้ ป้าโอ๊ตติดใจ ตัวไอ้ปลาหมึกทอดกรอบนะคะ
ปรากฏว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านที่โบทอยากมานะ แต่เดี๋ยวไปเช็คอีกทีมันคือร้านอะไร สั่งอันนี้ไป มันคือ เดี๋ยวดูแล้วกัน มันเขาบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนพันๆ แล้วก็มีข้าวโพด เห็นมีข้าวโพดไงก็เลยสั่ง แล้วก็ สั่งแซลมอนย่าง อันนี้ อันนี้ ของมิสเตอร์ มิสเตอร์สั่ง จะสั่ง ไปไหนวะ มิสเตอร์สั่ง pork ossobuco อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ฟังถึงความเปิ่นของว่าว่าเช็ค เช็ควิดีโอไง เออ มันคือร้านนี้จริงๆว่ะบดมองไม่เห็นไง นี่ไง มิสเตอร์ชีนี่ไง นี่ไงปลาหมึกทอด พลาดไปแล้ว แล้ว แล้วไอ้คนอะไรวะ ossobuco อ่ะ มันไม่มีรูปภาพว่ะในเนี้ย แต่คราวที่แล้วมันมีรูปอ่ะ <laughs> สงสัยเมนูมันคนละอันหรือเปล่าวะ อดเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองกินของใหม่ดูว่าเป็นยังไงแล้วกันนะ แล้ว chicken egg roll แต่จานเย็นฉ่ำเลย แต่ว่าอาหารร้อนนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ เราใช้มือเลย นี่นะ จิ้มซอส ซอสมันคือน่าจะเป็น ranch มั้ง อ๋อ ร้อน เออแต่อร่อยอะรสชาติอร่อย อืมใช้ได้เลย ร้อนไปนิดนึง ผมขอจัดการก่อนนะ คนนึกชื่อภาษาไทยออกแล้ว มันคือ เปาะเปี๊ยะทอด เปาะเปี๊ยะทอดไส้ไก่ อืม อร่อยมากๆ ขอบอก แสงไฟส่องอยู่บนหัวชอบ นะ นะ เมื่อกี้เห็นจานมิสเตอร์ไหมใหญ่มากเลยเดี๋ยวจะจกเดี๋ยวจะจก เดี๋ยวชิมของตัวเองก่อนอันนี้คือข้าวข้าวกับถั่ว มันก็เป็นรสรสถั่วมันมัน รสชาติเหมือนอาหารเม็กซิกันเลย ว่าไม่ค่อยชอบอาหารเม็กซิกัน เดี๋ยวชิมแซลมอนแซลมอนยังไม่บีบมะนาวก่อนนะ อืมอร่อย อันนี้บีบมะนาว อืมบีบมะนาวยิ่งอร่อย ขอจัดการก่อนนะคะ กินไม่หมดเดี๋ยวเอากล่องนี่ มีอาหารเย็นของมิสเตอร์และมีอันนี้ของป้าโอ๊ตใช่ไหมแล้วก็มีเนื้อเนื้อหมูหน่อยนึงนี่มิสเตอร์มีมื้อเย็นแล้ว หมูมิสเตอร์นะอร่อยมากขอบอกกรอบกว่าคราวที่แล้วอีกอะ นี่ไงมื้อเย็นของมิสเตอร์หน้าตาใช้ได้ใช่ไหม หิ้ว กล่องกลับมาที่บ้านด้วยเมื่อกี้นี้ไง ถึงบ้านแล้วนะคะ บาย